เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรา
สวัสดีครับท่านผู้ชม ยังคงพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ยังมีเรื่องราวพรั่งพร้อมไปด้วยสาระมากมายมานำเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เช่นเคยผมสมัครศินาครับยังคงนำพาเรื่องราวดีๆแบบนี้ทั่วประเทศมานำเสนอผ่านทางรายการให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวก็ดีเรื่องของวิถีชีวิตผู้คนก็ดีรวมไปถึงเรื่องราวสาระที่น่าสนใจ เป็นองค์ความรู้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันไว้ในยามท่านมีเวลาว่างอยากจะเดินทางพักผ่อนนะครับรายการเราก็มีสาระแบบนี้ให้ท่านได้รับทราบไปแล้วก็ท่านจะได้จัดตารางในการเดินทางเป็นองค์ความรู้ที่สามารถเดินทางไปได้ในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยอย่างเช่นด้านหลังนะครับที่ท่านเห็นเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่นี้ เรียกว่าแม่น้ำจันทบูร แม่น้ำจันทบูรนี้เป็นคำเรียกในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรียกว่าแม่น้ำเพชรบุรีซึ่งสถานที่ที่เราอยู่นี้อยู่ห่างจากปากแม่น้ำประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับ แม่น้ำสายนี้จะออกไปตรงอ่าวไทยถ้าท่านดูแผนที่จะเห็นว่าเป็นรูปตัวกอไก่นะครับ จะออกตรงตัวปลายแหลมของกอไก่พอดีนะครับนี่คือแม่น้ำเพชรบุรีหรือแม่น้ำจันทบูรนะครับแล้วก็สองฝากฝั่งของแม่น้ำสายนี้ก็จะมีผู้คนอาศัยอยู่อย่างมากมายรวมไปถึงในเรื่องของวิถีชีวิตของเขานะครับบางคนก็มีอาชีพประมงน้ำจืดก็คือจับสัตว์น้ำในแม่น้ำแต่ที่ขึ้นชื่อที่สุดนั่นก็คือกุ้งก้ามกรามนะครับตัวใหญ่มากแล้วก็ยังมีลุงอีกคนหนึ่งนะครับชื่อลุงยุทธเนี่ยเป็นคนคอยดูแล รับซื้อแล้วก็นอกจากรับซื้อแล้วก็ยังเอามาเพาะนะครับแล้วก็ปล่อยลูกกุ้งเนี่ยลงแม่น้ำเพื่อไม่ให้กุ้งก้ามกรามของแม่น้ำเพชรบุรีนี่สูญพันธุ์ไปนะครับเขาก็ทำอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้วซึ่งก็ มีชื่อเสียงพอประมาณแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็จะไปกินกุ้งที่แกเพราะว่าแก มีมาตรฐานแล้วก็เรียกว่า ไม่เอารัดเปรียบคนไปกินนะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่ด้านหลังท่านเห็นก็จะมีวัดวาต่างๆที่มีความสวยงามมากมาย เรียงรายอยู่ตามสถานที่ริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่งนะครับนี่คือเรื่องราวสาระดีๆที่นำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการนั้นจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมในรายการนะครับ
ได้นางน้องเป็นคู่ครอง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสายฝนพรำเหมือนพี่พรำ
ฟรีสไตล์วาไรตี้ นายชาตรีศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
เรือจุน
สวัสดีครับ ในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการบริหาร ของหอศิลปะแห่งกรุงเทพมหานคร ซึ่ง มันมีวัตถุประสงค์ว่าจะเป็นหอศิลปวัฒนธรรม ของประชาชน นั้น การที่เราจะทำงานหอศิลปะ ซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะของพวกศิลปิน หรือเฉพาะสาขาหนึ่งสาขาใดหรือว่าทางด้านวิจิตรศิลป์หรืออะไรเท่านั้นเนี่ย เรามีความประสงค์ที่จะให้ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะเป็นจุดศูนย์กลาง โดยตัวมันเองเป็นจุดศูนย์กลางในแง่ของที่ตั้ง แต่ทำยังไงถึงจะให้เป็นจุดศูนย์กลางของกิจกรรมของประชาชนทั่วไปด้วยกลุ่มศิลปินด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนะครับเพราะการที่ เราทำหอศิลปวัฒนธรรมขึ้นมานั้นเนี่ยคงไม่ใช่ว่าเพื่อคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด แต่การที่จะให้คนทั้งหลายเนี่ยได้เข้าถึงงานศิลปะ แล้วก็ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ยบางทีไม่ใช่ของง่ายทั้งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว จุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะกระจายให้คนทั่วไปได้รู้สึกว่าศิลปะวัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นส่วนที่มันมี ความยึดโยงจากรากเหง้าจากวัฒนธรรม จากต้นทุนจากชุมชนจากท้องถิ่นที่เรามี ขณะเดียวกันเราก็รับสิ่งใหม่ๆมันจะประยุกต์และให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เพราะฉะนั้นโดยนโยบายที่จะมุ่งมั่นทำตรงนี้นะครับ โอกาสที่หอศิลป์จะทำหน้าที่ลำพังที่จะเข้าถึงประชาชนส่วนใหญ่ไม่ง่าย เราจึงมองว่าทำอย่างไรให้การเข้าถึงประชาชนเนี่ยโดยผ่านสื่อมวลชนสื่อสารมวลชน เราก็จะเห็นว่าสื่อสารมวลชนทางด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยยังมีไม่ค่อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นสื่อมวลชนหลายๆด้านนะฮะในมิติต่างๆเราก็เลยมองดูว่าถ้าเราในฐานะที่เป็นศูนย์กลางทั้งจำนวนทั้งที่ตั้งทั้งเป็นองค์กรถ้าเราจะสร้างเครือข่าย ความเชื่อมโยงระหว่างสื่อด้วยกันเนี่ยนะครับโดยให้สื่อเนี่ยอาจจะเกิดความการรวมตัวกันแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วเราพร้อมที่จะสนับสนุนทำอย่างไรให้งานของสื่อสารมวลชนเนี่ยได้ใช้ฐานทางศิลปวัฒนธรรมเนี่ยให้เป็นต้นทานให้เป็นต้นทางของการพัฒนาคน นะฮะในมิติต่างๆรวมทั้งชีวิตความเป็นอยู่ความสุขคุณภาพชีวิตเนี่ยเพราะนั้นโครงการที่เราจัดทำเรื่องสื่อมวลชนพบ ศิลปินนะฮะโดยให้มีเป็นครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4กันสุดแท้แต่เนี่ยให้มีมิติต่างๆให้แลกเปลี่ยนหาความรู้กันคุยกันและในที่สุดก็นำมาถึงการทัศนศึกษาด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ของปีแรกเราคิดว่าเราจะจบครั้งหน้าครั้งที่5ถ้าไม่ผิดนะครับ ก็สำหรับปีนี้หลังจากนั้นเราก็ดูซิว่า ประมวลผลทั้งหมดว่าจากที่เราทำงานไปนั้นเนี่ยสื่อสารมวลชนผู้แทนสื่อมวลชนได้คิดอย่างไรจะรวมตัวกันได้อย่างไรเราจะเป็นแกนเราจะจัดทำโครงการต่างๆให้เป็นประโยชน์กับสื่อเพื่อจะไปกระจายต่อให้ถึงประชาชนได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
งานนี้นะครับที่เราพามานำชมกันที่จริงวันนี้สองที่นะครับคือธนาคารแห่งประเทศไทยคือวังบางขุนพรหม นะครับ แล้วก็ซึ่งเราจะไปต่อคือวังสวนผักกาดอันนี้เนี่ยที่จริงเกี่ยวเนื่องนิดหนึ่งเข้าไปในเรื่องของ ราชกุลบริพัตรนะฮะ ในเวลาเดียวกันเนี่ย ที่จัดมาหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเนี่ยวันนี้เนี่ยคงจะมุ่งไปที่ประเด็นถึงศิลปะวัฒนธรรมเหมือนกันนะฮะได้ดูวังแล้วเนี่ยแต่ว่าบุคคลในประวัติศาสตร์นะฮะจนถึงปัจจุบันที่เกี่ยวข้องที่มีความเกี่ยวข้องของสองวังเนี่ยก็เกี่ยวข้องเพราะว่า ตั้งแต่สมเด็จเจ้าฟ้าท่านนะฮะก็มีเป็น บิดานะฮะจะเรียกว่าบิดาของดนตรีไทยก็ได้ ครับองค์หนึ่งนะครับก็ มาถึง พระองค์จุลพจน์ที่วังสมประกาศนะฮะที่ สร้าง วังสมประกาศแล้วก็เป็นศิลปินเองด้วยนะฮะสร้างวังตะไคร้ จนถึงชายาหม่อมพันธิบริพัตรนะฮะ ผู้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมนะฮะผู้ก่อตั้งมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์นะฮะแล้วก็มีการสนับสนุนศิลปินมาหลาย ชั่วคนเลย ครับแล้วก็ในเรื่องของไม้ประดับด้วยนะฮะในเรื่องของ งานคอลเลกชันของโบราณวัตถุนะฮะแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิของหอศิลป์พีระศรี นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าก็เกี่ยวข้องซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยถ้ามองไปถึงวังสวนผักกาดที่ยังไปไม่ถึงเนี่ยนะครับ ประธานมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ขณะนี้คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะก็ได้ <coughs> มีผลงานโดยสร้างมูลนิธิหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำเร็จนะครับในวาระของท่านนะฮะซึ่งต่อไปเนี่ยท่านก็จะทำพิพิธภัณฑ์เมืองนะครับหอสมุดเมืองของกรุงเทพมหานคร ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าที่จริงวันนี้เป็นการปูพื้นเป็นการ เรียกว่าโยกสมัยเลยนะตั้งแต่โบราณมานะครับจนถึงจะปัจจุบันว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของการทำเรื่องตั้งแต่ดนตรีนะฮะเรื่องของศิลปะนะฮะเรื่องของสวนเรื่องของไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเราเก็บข้อมูล
เวลานี้เรายืนกันอยู่ในบริเวณวังสวนผักกาด ซึ่งเป็นวังของพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิ์สิทธินิต กับหม่อมราชวงศ์พันธิปริพัฒน์นะครับ คือที่วังนี้เนี่ย เป็นที่รวมของหมู่เรือนไทย ซึ่งปลูกอยู่ในแมกไม้ เหมือนกับ พอเข้ามาในวังสวนผักกาดนี่มีความรู้สึกเหมือนกับ หลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งจากโลกที่มันสับสนวุ่นวายภายนอกเข้ามาในนี้แล้วมันจะสงบร่มเย็น ต้นไม้นะฮะมีเสียงนก ร้องมีปลาว่ายอยู่ในสระ แล้วก็มีหมู่เรือนไทยซึ่ง เป็นมรดกตกทอดของราชสกุลบริพัตรส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่ในกรมท่านทรง รวบรวมจัดหามาปลูกไว้แล้วก็รวบรวมงานศิลปะต่างๆไว้ ในบริเวณวังสวนผักกาดนี้นะครับ ในวังสวนผักกาดนี้ก็จะมีงานศิลปะ แขนงต่างๆจัดแสดงไว้ จำนวนมาก อย่างเช่นศิลปะบ้านเชียงแล้วก็รวมถึงเครื่องดนตรีไทยของทูลกระหม่อมบริพัตรนะครับซึ่งทูลกระหม่อมบริพัตรนั้นก็ทรงมีชื่อเสียงทางด้าน ดนตรีทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะครับ ดนตรีไทยที่ทรงพระนิพนธ์ไว้เนี่ยก็คือเพลงแขกมอญบางขุนพรหมซึ่งเป็นที่รู้จักกันในแวดวงดนตรีไทย แล้วก็ ในกรมเองก็ทรงรวบรวม งานศิลปะที่สำคัญสำคัญเข้ามาไว้ในเรือนไทยต่างๆที่จัดแสดงอยู่ในวังสวนผักกาด
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ 0816315019
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้ม จะหัวตื่นตัวติดตาม ขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย